สวัสดีครับทุกคนมาหาแล้วครับวันนี้ พร้อม พร้อมแล้วลูกยกหัวดิ นี่ทำไมกล้องไม่โฟกัส พร้อม พร้อมเนี่ย มาเร็วมากินไหม มาเร็วมานี่ลงมาเร็ว ไปไหนมาไม่มาหาเลยเนาะมานี่เร็ว ออกมา ลงมาเร็วเร็ว มาเร็วตกใจครับ มาเร็วมานี่มา เร็วเร็วมา มาเร็วมานี่มา เร็วเร็ว มาเร็วมาเร็วมา มา เร็วมานี่เร็ว มาเร็วมา มา จะกินกับมือเนี่ยเนี่ยกินเนี่ยมาเร็วมานี่ เออมาเร็วเร็ว มาเร็วมา เร็ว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 มา ตกใจครับเสียงสังกะสี มาเร็ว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  เดี๋ยวถ่ายใหม่นะครับ อ่ะออกมานี่มากินบนนี้มา กินข้างล่างเหรอ มาที่เดิมมาแล้วมา มาที่เดิมมาที่เดิมมา มาดูมา มา มาเร็ว ออกมา เร็วๆมา เสียงดังครับตกใจไม่กล้ามา พอมา เร็วๆ ยางกันยาง ได้อยู่ มาดู แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอถ่ายคลิปก่อน อันนี้ข้างบนข้างบนแล้วดู อ่ะลูก3 วันมาหาจริงแล้วกันเนี่ย จริงอย่าเพิ่งมาเพิ่งมาเดี๋ยวมันตกใจมันกลัวคนอื่น กินลูก
คือพี่ไม่ได้เลี้ยงไว้เหรอ
ไม่ได้เลี้ยง ก็3 วันมันพี่ลงคลิป3 วัน 4 วันลงคลิปทีนึง มันเคยกินไงกันมันเคยมาหาเราไง กินแล้ว กินประมาณ20 ตัว10 15 16 ตัวมันก็ไปแล้ว
ไม่ได้เลี้ยง
ไม่ได้เลี้ยง มันจะหาพี่เดินหาเมื่อวานพี่เดินหาไม่เจอไม่รู้ไปอยู่ไหน
วันนี้มันก็
เนี่ยเดี๋ยวประมาณวันนี้วันอะไรวันนี้วันศุกร์ ประมาณวันอังคาร
แล้วเดี๋ยวมันก็อิ่มมันก็กินแล้ว
ใช่มันจะย่อยเหมือนงูเนี่ยเลยพี่ว่านะ ประมาณ4 วันมา เอาลูก เจ๋งไหม ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่กลัวเหมือนกันนะใช่ป่ะ เอาเลยลูก
ถ้าแบบมันตามพี่เลยอย่างเงี้ยโอเคอะ
ไม่อยากให้มันตามอ่ะ ไอ้นี่ก็เชื่องนะเนาะพูดถึงอ่ะ เอาเลยกินแล้ว <laughs> อ่ะกินแล้ว ขอน้องบอกว่าอย่าเพิ่งเข็นรถมาครับ เดี๋ยวน้องเดินผ่านเดี๋ยวตกใจ กินแล้วรถปอมลูกขอเขาถ่ายคลิปแป๊บนึง เอาลูกปอมมาลูกเดี๋ยวเขาจะเดินมาลูก ได้กี่นาทีปอมเนี่ย ถึง6 นาทีไหมเนาะอิ่มแล้ว ไปเร็ว เอาอิ่มแล้วครับ ไหนปอมดูดิได้กี่นาที ไปแล้วครับนู่นมาแล้วไปถ่ายตามไป ไป นายกหัวเร็วพร้อม วันนี้คลิปสั้นๆครับกลัวด้วยตกใจด้วยวันนี้คนเยอะ เดี๋ยวอีก4 วันถ้ามานะผมถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ปอมนายกหัวเร็วปอมเร็ว นายกหัวให้คนดูเร็วๆ ไหนเร็วๆ พร้อม เอา ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ